สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคย อ่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่กำลังจะเข้าตู้กาชา
もうこんな姿を見せるのは君だけだよ。
Rei Summer เริ่มต้นกิจกรรมใหม่ครับกับกาชาตู้ใหม่ กาชาของซัมเมอร์ประจำปีนี้ กับกิลของ Twinkle Wish ที่รอกันมาแบบนานมากกว่าจะได้ชุดว่ายน้ำ ทั้งๆที่เป็นกิลของกลุ่มตัวเอกจากภาคแรกแท้ๆ อ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเรร่างเนี้ยจะต้องเป็นตัว limit อยู่แล้ว หมายความว่าจะไม่มีโอกาสหลุด rate จากตู้อื่น อ่ะถึงแม้คุณจะเก็บเศษของเรจนครบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษอะแต่ก็จะไม่สามารถเอามาแลกเป็นตัวละครได้ ใครที่พลาดรอบนี้ไปก็จะต้องรอ rerun ครับในอีก หก เดือนข้างหน้าหรือไม่ก็ หนึ่ง ปีเลย อ่ะ มาดูกันที่ตัวของเรร่างนี้ ไอเทมสวมใส่อ่ะจะเน้นไปที่สาย damage แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือจะมีอาวุธหลักครับ สาม ช่อง บวกกับเครื่องประดับอีก สอง ช่องที่ก็เป็นของสาย damage ทั้งคู่ ทำให้ค่า stat อ่ะพลังโจมตีจะสูงถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เลย อ่ะบวกกับค่า critical ครับอีก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ในส่วนของ defense กายภาพอ่ะจะอยู่ที่ สี่ร้อยสาม ป้องกันเวท สามร้อยสิบห้า อ่ะแล้วก็ค่า เอช พี ครับ สี่หมื่นสี่พัน ค่า แซด ที พี จะมีอยู่ สี่สิบเอ็ด หน่วย แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยอ่ะจะกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด อ่ะเพราะว่าได้บวกมาอีก สิบ จากแรงโบนัส ลดการใช้ ดี พี มี ศูนย์ อ่ะค่าความแม่นยำ สี่สิบสี่ แล้วก็ดูดเลือดได้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมาดูกันที่สกิล ยู บี Summer Ocean Gaze ทำ damage กายภาพระดับใหญ่พิเศษใส่ศัตรูหน้าสุด หนึ่ง ตัว จากนั้นเรจะได้ buff อ่า Water Based Blessing เพิ่มขึ้นมา เจ็ด ชาร์จ ซึ่งชาร์จนี้จะสามารถมีได้สูงสุดที่ สิบ ชาร์จ อ่ะแล้วก็ damage ของสกิลนี้ครับจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนชาร์จที่เรมีอยู่ด้วยอ่ะบวกกับการโจมตีฮิตแรกของสกิลนี้จะเป็นแบบติดคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ไปเป็นตัวเลขจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน อ่ะหรือก็คือ ห้า เท่าของพลังโจมตี แล้วก็จะสามารถแรงได้ขึ้นอีกครับตามจำนวนชาร์จที่มี อ่ะคิดง่ายๆก็คือจะแรงเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าต่อ หนึ่ง ชาร์จ หมายความว่าถ้าเรมีชาร์จสูงสุดที่ สิบ ชาร์จอะสกิลนี้จะแรงไปถึง สิบห้า เท่าเลย ต่อไปสกิลที่หนึ่ง Raging Force สกิลนี้จะใช้ตัวของเรเป็นศูนย์กลางอ่ะเพื่อ buff พลังโจมตีกายภาพครับระดับใหญ่พิเศษให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆ จากนั้นจะทำ damage กายภาพระดับเล็กใส่สู่หน้าสุดหนึ่งตัว อ่ะยิ่งตัวของเรครับมีชาร์จอยู่เยอะเท่าไหร่ผลของการ buff แล้วก็ damage อ่ะก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น อ่ะแล้วก็เราอ่ะจะต้องเสียหนึ่งชาร์จด้วยนะทุกๆครั้งที่ใช้สกิลนี้ ตัวเลขของการ buff ครับจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก นะ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับทุกคนที่อยู่รอบๆ ส่วนตัวเลขของ damage อ่ะอันนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หรือคิดเป็นพลังโจมตีคูณกับ ศูนย์จุดแปด อ่ะซึ่งจะเพิ่มได้อีกนะตามจำนวนชาร์จที่มีคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ชาร์จ อ่ะสมมุติว่ามีจำนวนสูงสุดครับที่ สิบ ชาร์จ damage ของ skill เนี้ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เท่านั่นเอง ต่อไป skill ที่สอง Azure Shot ทำ damage กายภาพระดับกลางใส่ศัตรูหน้าสุดหนึ่งตัวอ่าพร้อมกับจะทำให้เป้าหมายครับโดน critical damage แรงขึ้นอีกเล็กน้อย ยิ่งตัวของเล่มีชาร์จอยู่เยอะเท่าไหร่ damage ของ skill นี้ก็จะยิ่งแรงมากขึ้น อ่าแล้วก็เราจะต้องเสียชาร์จหนึ่งชาร์จทุกครั้งที่ใช้ skill นี้ด้วยนะเหมือนกับ skill ที่หนึ่งเลย damage เป็นตัวเลขครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย อ่าหรือคิดเป็นพลังโจมตีคูณกับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เหมือนกับ skill หนึ่งเลยคือทุกๆหนึ่งชาร์จอะความแรงจะเพิ่มขึ้นมาอีก ศูนย์จุดเจ็ด หมายความว่าถ้าเลมีชาร์จที่ สิบ ชาร์จ damage ของ skill นี้ก็จะแรงไปถึง แปดจุดเก้า เลย อ่ะบวกกับจะทำให้ศัตรูครับโดน critical damage แรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ะซึ่งผลของ debuff นี้จะอยู่ได้นาน สิบสอง วิ อ๋อแล้วก็ buff ของ skill หนึ่งก็อยู่ได้ สิบสอง วิเหมือนกันนะไอ้ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ อ่ะถ้างั้นต่อไปมาดูตัวอย่างการใช้งานของเรซัมเมอร์กันดีกว่า อันนี้จะเป็นการลง clan แบบจริงๆเลยนะ ไม่ใช่การ test damage สู้กับบอสไซคอป ของเซิร์ฟไทยน่าจะเป็น clan ของอีกสองเดือนข้างหน้ามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด
ミリオンフリッピング。万物をうがて。
見ていてください。コールオブギルド。学びを与えよう。共同幻想。だな。実証せよ。
ミリオンフリッピング。万物をうがて。
学びを与えよう。共同幻想。見ていてください。コールオブギルド。今が好機です。成敗一転。実証せよ。成敗一転。
これが夏の
成敗一転。
ミリオンフリッピング。
見ていてください。コールオブギルド。夢。
万物をうがて。
共同幻想。攻撃支援よ。容赦はします。成敗一転。
成敗一点。見ていてください。コールオブギルド。ミリオンフリッピング。石に至れ。共同幻想。
くらえ。万物をうがて。
成敗一点。
学びを与えよう。
今が好機です。成敗一点。一筆入魂。見ていてください。コールオブギルド。
ミリオンフリッピング。
容赦はしません。成敗一点。
万物をうがて。
共同幻想。成敗一点。
働きますわよ。
見ていてください。コールオブギルド。成敗一点。
万物をうがて。
ミリオンフリッピング。成敗一点。
信念に至れ。共同幻想。
容赦はしません。
学び。
成敗一点。見ていてください。コールオブギルド。
万物をうがて。ミリオンフリッピング。
共同幻想。今が好機です。成敗一点。
มา damage report อื้อหือ เป็นไง ถือว่าแรงนะ สิบสอง ล้านเลย พอๆกับจีต้า คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าแรงกว่าจีต้าอีก อ่ะเพราะว่าเลอ่ะ buff ให้จีต้า แต่ว่าจีต้าไม่ได้ buff ให้กับเล อ่ะของจีต้าครับมี buff สอง buff buff ให้แค่เฉพาะตัวเองเท่านั้น อ่ะ ต่อไปมาเข้าช่วงวิเคราะห์ตัวละคร สำหรับ Rei Summer จะเป็นตัวละครสาย damage ที่สามารถ buff ให้กับทีมได้ โดยจะมีคอนเซปต์ที่เหมือนกับตัวของเชฟฟี่ร่างแรกเลย อ่ะก็คือสกิลอ่ะจะแรงขึ้นตามจำนวนชาร์จที่มีอยู่ เราก็จะต้องเสียชาร์จทุกครั้งครับที่ใช้สกิลด้วยเช่นกัน มีสกิลที่คล้ายกัน อ่ะอย่างเช่นสกิล buff ที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม หรือว่า debuff ที่ใช้ใส่ศัตรู อ่ะแค่ debuff ของเชฟฟี่อ่ะจะเป็นการลดเกราะ ส่วน debuff ของเลจะเป็นการทำให้ศัตรูโดน critical แรงขึ้น การเพิ่มจำนวนชาร์จจะได้มาจากการใช้ ยู บี เท่านั้น อ่ะซึ่งของเลครับจะได้มาทีละเจ็ดชาร์จ เราก็จะสามารถมีชาร์จอ่ะได้สูงสุดที่ สิบ ชาร์จ โดยระยะเวลาของชาร์จนี้จะอยู่ได้นานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ อ่ะเลยก็คือไม่จำกัดเวลานั่นเอง แต่ว่าเวลาที่ใช้สกิลหนึ่งหรือว่าสกิลสองอ่ะจะต้องเสียชาร์จหนึ่งชาร์จทุกครั้งแทน แต่ว่าถ้าไม่มีชาร์จก็ไม่ต้องเสียเลยนะ เพียงแต่ว่าสกิลอ่ะมันจะไม่แรงนะ เพราะว่าความแรงของสกิลอ่ะจะขึ้นอยู่กับจำนวนชาร์จที่มีอยู่ มา ต่อไปมาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียกันดีกว่า เริ่มจากข้อดี Rei Summer จะเป็นตัวที่มี skill ทุก skill ทำ damage ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู บี skill หนึ่งหรือว่า skill สอง แถมแต่ละ skill อ่ะก็ damage แรงมากๆด้วย วงเล็บนิดนึงนะ ต้องมีชาร์จ อย่าง skill ที่หนึ่งอ่ะจะทำ damage ได้ถึง เจ็ดจุดแปด เท่าเลย skill ที่สองอีก แปดจุดเก้า เท่า แล้วก็ ยู บี ครับที่จะสามารถแรงได้สูงสุดถึง สิบห้า เท่าเลย แถมฮิตแรกของ ยู บี อ่ะก็ยังติด cri แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก ต่อไปข้อที่สอง เป็นตัวที่มี buff เพิ่มพลังให้กับทีม จากผลของ skill หนึ่ง อ่ะที่จะ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆได้ถึง ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก โดยจะสามารถ buff ได้สูงสุดอ่ะที่ เจ็ดพันสี่ร้อย เลย ถ้าเลมีชาร์จถึง สิบ ชาร์จนะ แต่ว่าระยะความกว้างของ buff นี้อาจจะแคบไปหน่อยอ่ะก็คือตัวละครแถวกลางอ่ะ buff จะไปถึงแค่ตัวของอันนะเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะไม่ได้ buff แล้ว พวกตัวละครแถวกลางครึ่งหลังครับ อย่างเช่นหก Princess หรือว่าลาบิลิสตา แน่นอนว่าตัวละครแถวหลังก็จะไม่มีใครได้ buff นี้เลย แต่ว่าตัวละครที่ยืนอยู่แถวหน้าจะได้ buff นี้ทั้งหมด ส่วนความแรงของ skill นี้อาจจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ชาร์จ อ่ะซึ่ง skill สองก็เหมือนกันนะ แรงขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ชาร์จ ส่วน ยู บี จะแรงขึ้น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ชาร์จ ข้อที่สาม อ่ะมี debuff ครับที่ทำให้ตัวโดนคิแรงขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความสามารถนี้ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่ามันคือ ยู บี ของโนโซมิซัมเมอร์นั่นเอง แถมเล่ยังใช้ skill นี้ออกมาได้ตั้งแต่ move แรกด้วย อ่ะเหมือนว่าเราได้ ยู บี ของโนโซมิมาฟรีๆเลย แถม move ที่สองอ่ะก็ยังต่อด้วย buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมได้อีก ส่วน loop อ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกัน ออก skill ได้บ่อย loop อะจะวนกันอยู่ที่ เจ็ด action แต่ว่าใช้ skill ได้ถึง สี่ ครั้งเลย โจมตีธรรมดามีแค่ สาม ครั้งเท่านั้น skill หนึ่งกับ skill สองใช้ได้เท่าๆกันครับ skill ละ สอง ครั้ง ต่อไปข้อที่สี่อ่ะเลร่างนี้เป็นตัวละครแถวหน้าที่ยืนอยู่โซนหลัง ข้อดีก็คือยืนอยู่ข้างหลังตัวของจีต้าอ่ะซึ่งใน meta นี้เรามักจะเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมที่ส่วนใหญ่จะเอาจีต้ามายืนแทงหน้าสุดทำให้พวกตัวละครอื่นๆที่ยืนอยู่ข้างหน้าจีต้าก็มักจะเล่นในทีมแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าสำหรับ Rei Summer ครับก็คือไม่มีปัญหานะใส่ได้สบาย ข้อที่ห้าอ่ะเลเป็นตัวที่มีค่า stat ที พี ที่สูงมากๆ สูงถึง ห้าสิบเอ็ด เลยอ่ะเซิร์ฟไทยจะได้บวกมาอีก สิบ นะจากแรงโบนัสกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด ซึ่งปกติตัวละครที่เป็นสายดาบอ่ะจะมีค่า ที พี อยู่แค่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด เท่านั้น แต่ว่าของเลจะพิเศษกว่าตรงที่จะโดนเปลี่ยนดาบใน rank แปดกับ rank เก้าออก แล้วก็ใส่คาตานะครับที่เพิ่มค่า ที พี แปดอ่ะสองเล่มเข้ามาแทน ที พี ก็เลยกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด อ่ะซึ่งตรงนี้จะช่วยให้เลออก ยู บี ได้ไวขึ้นนะทำให้เก็บชาร์จได้เร็วขึ้น อ่ะ ต่อไปมาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อแรกก็คือเรอ่ะจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง slow start ต้องออก ยู บี ให้ได้ก่อนถึงจะได้ชาร์จมา อ่ะซึ่งชาร์จที่ได้อ่ะก็ได้มาแค่ เจ็ด ชาร์จเท่านั้นไม่ได้เต็ม สิบ ในทีเดียว แถมเวลาที่ใช้สกิลหนึ่งกับสกิลสองอ่ะก็ต้องเสียชาร์จไปอีก อ่ะยิ่งตอนเริ่มอ่ะที่มีศูนย์ชาร์จ damage ของแต่ละสกิลก็คือเบามากๆ คงเพราะแบบนี้ละมั้งนะทีมงานก็เลย buff ค่า stat ดี พี ให้สูงกว่าปกติ เรจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น ส่วนข้อที่สองก็คือเรร่างเนี้ยไม่มี debuff ลดเกราะ คือเอาจริงๆปกติผมจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นข้อเสียนะ เพียงแต่ว่าใน meta นี้มันค่อนข้างส่งผลพอสมควร อ่ะเพราะว่าสมมุติถ้าเล่นคู่กับจีต้าก็จะกลายเป็นตัว damage ที่ไม่มีลดเกราะทั้งคู่ อ่ะหรือว่าบางคนที่ชอบใช้คาโอริใช่ไหมคาโอริก็ลดเกราะไม่ได้ อ่ะตัว meta อื่นๆอย่างเช่นอากิซาเลนก็ลดเกราะไม่ได้อีก หรือว่าตัว damage ที่จะได้เป็นหกดาวคนต่อไปอ่ะก็ลดเกราะไม่ได้เหมือนกัน เป็นไง เริ่มเห็นปัญหาแล้วใช่ไหม ตัวเก่งๆอ่ะต้องมาแย่งงานกันเพราะว่าไม่มีลดเกราะ มา ถ้างั้นก็มาเข้าช่วงสรุปกันเลย ควรเปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ ตู้ของ Rei Summer ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะที่ผมทำคลิปจัดระดับของกาชาเดือนนี้ไม่ทัน คือตอนแรกก็ลังเลว่าจะทำคลิปไหนก่อนดี อาจแต่ว่าพอไป list ตัวละครที่จะเข้ากาชาในอีกสองเดือนข้างหน้าดู คือมีถึง ยี่สิบ ตัวเลย มีโอกาสสูงมากที่ผมจะทำไม่ทัน อ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเข็นคลิปนี้ออกมาก่อนดีกว่า อย่างน้อยจะได้เสร็จไปทีละคลิปเนาะ อ่ะสำหรับระดับของเลครับ ผมให้อยู่ที่ Tier S อ่ะหรือก็คือเป็นตัวที่เก่ง แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น must have ซึ่งเหตุผลที่ไม่ได้เป็น must have อ่ะก็อย่างที่ผมได้บอกไปในข้อเสียเมื่อกี้เลย ก็คือเลเป็นตัวที่ค่อนข้าง slow start ถ้าชาร์จมีน้อยเกินไปหรือว่าไม่มีชาร์จอะ damage ของแต่ละสกิลจะเบามากๆ ซึ่งชาร์จที่ได้ก็มาจากแค่ ยู บี เท่านั้นอาแถมไม่มีลดเกราะอีก ตัวละครหกดาวสาย damage คนต่อไปอ่ะเอริโกะก็เป็นตัวที่ไม่มีลดเกราะเหมือนกัน เลยทำให้เลอ่ะโดนแย่งงานไป บวกกับหลังจากนี้ครับ อีกประมาณ สี่ เดือนข้างหน้า เชลฟี่ก็จะได้ หก ดาวอีกอ่ะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยว่า สองคนเนี้ยคล้ายกันมาก แต่ว่าเชลฟี่อ่ะจะลดเกราะได้ แถมเดี๋ยวจะมีตัว damage meta ที่สามารถลดเกราะคนอื่นเพิ่มเข้ามาอีก ทำให้โอกาสที่จะได้หยิบเลร่างนี้มาใช้อ่ะน้อยลงไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่มีเพชรเหลือน้อยก็สามารถข้ามตู้นี้ไปก่อนได้ ในปัจจุบันเลยังไม่ได้เป็นตัว must have แต่ว่าถ้าใครที่มีเพชรเหลือผมแนะนำว่าให้เปิดดีกว่า เพราะสุดท้ายในอนาคตอะเลก็จะได้เป็นตัว must have อยู่ดี ในตอนที่ได้เซนโยก็คือเก่งมากๆ ตอนที่ระบบธาตุเข้าก็เป็นตัวที่โคตรสำคัญเลยสำหรับธาตุน้ำ เปิดตอนนี้นอกจากจะได้เศษมา สองร้อย เศษแล้วก็ยังได้หยิบมาใช้ในแคนอีกอาจถึงจะไม่บ่อยเท่าไหร่แต่ก็ได้ใช้นะ แถมเรก็ยังเป็นตัวที่ใช้ได้ดีครับในคอนเทนต์ Special Dungeon ด้วยอ่ะเพราะว่า Special Dungeon อ่ะเราไม่ต้องเก็บ ที พี ใช่ไหมเริ่มมา ที พี เต็มหลอดเลย เรก็จะมีชาร์จ เจ็ด ชาร์จตั้งแต่เริ่มต้น อ่ะแล้วก็แน่นอนทั้งใน Dungeon Extreme หก หรือว่า Dungeon Extreme เจ็ด ก็ได้ใช้เรร่างนี้ทั้งคู่ด้วยอ่ะโดยเฉพาะ Dungeon Extreme เจ็ด ครับที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนผมว่ากองอวยของเรอ่ะก็ต้องเปิดหากันอยู่แล้วอ่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นตัว limit ตู้นี้ก็ทำให้เรในเซิร์ฟไทยครับมีครบ ห้า เวอร์ชันนั่นเอง เอามาจัด dream team ได้แล้ว ดี ห้าวี
お手並み拝見といこう。
เอสห้า เวอร์ชันเร only
守りを固めよう。切り伏せる。風の剣よ、グロリアステンペスト。やるじゃないか。
ปิดท้ายด้วยท่า pose ตอนชนะครับของเรทั้ง ห้า เวอร์ชัน
見たか、私たちの新たな力を。
อ่ะ แถมให้ครับ ตัวละครแจกฟรีฮิโอริซัมเมอร์ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนคอมเมนต์มาถามแน่นอน อ่ะซึ่งผมก็คงจะไม่ได้ทำคลิปนี้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าขนาดคลิปจัดอันดับของตู้กาชาก็ยังไม่ได้ทำเลย จะเอาเวลาที่ไหนมาทำคลิปของฮิโอริ อ่ะสำหรับตัวของฮิโอริร่างนี้ อธิบายสั้นๆก็คือเหมือนกับนินอนฮาโลวีนเลย อาจจะเป็นตัวที่เน้นการ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับทีม แล้วก็เร่ง speed ให้กับทีมได้ แค่ตัวของฮิโอริอ่ะจะมี heal แบบ regen ให้กับทีมเพิ่มเข้ามา แต่ว่าฮิโอริจะมีข้อเสียตรงที่ระยะของการ buff อ่ะจะแคบมากๆอ่ะเหมือนกับเวลาตอนที่คุณใช้ตัวของมาโคโตะซินเดอเรลล่าประมาณนั้นเลย ส่วนไอเทมสวมใส่แบบขั้นต่ำอ่ะก็คือแรง ยี่สิบสี่ ครับ อัพตามแบบในนี้ได้เลย แต่ว่าถ้ายืนไม่ไหวก็จะสามารถทำของชิ้นอื่นเพิ่มเติมได้นะ ส่วนใครจะทิ้งไว้ที่ หนึ่ง ดาวก่อนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำว่าให้อัพขึ้นไป สาม ดาวจะดีกว่าอ่ะเพราะว่า หนึ่ง ดาวอะจะตัวบางเกินไป เพราะว่าฮิโอริร่างนี้ก็เป็นตัวละครแถวหน้าด้วย ทำให้โดน damage ค่อนข้างง่ายโอเค มาต่อที่เหลือกัน ในส่วนของเซนโย ค่า stat ที่ได้ตอนเริ่มอ่ะจะมีพลังโจมตีกายภาพ เจ็ดสิบห้า โอกาสติด critical สามสิบห้า แล้วก็ค่า stat ที พี อีก สอง หน่วย ส่วนความสามารถของสกิลที่เปลี่ยนไป อ่ะ buff พลังโจมตีจะได้ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ไม่เปลี่ยน ส่วน damage อันนี้จะเพิ่มขึ้นจากเดิม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มาเป็น ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย อ่ะ แล้วก็จะได้ความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือจะ buff เพิ่มโอกาสติด critical ครับ ให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย กับจะ gen ที พี ให้กับตัวของเลเองอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย ต่อไปการอัพ rank กับการนำของ สำหรับ patch ในปัจจุบันจะมีให้เลือกอยู่สอง choice อ่ะก็คืออัพขึ้นไป rank สูงสุดครับที่ rank ยี่สิบห้า ของ สี่ ช่องเหมือนกับในนี้เลย หรือถ้าใครอยากจะเน้นแบบตัวบางจะทิ้งไว้ที่ rank ยี่สิบสี่ ก่อนก็ได้ แบบไม่ทำของช่องที่ห้าอ่ะก็จะได้ defense แบบน้อยที่สุด สุดท้ายการอ่านในเรื่อง อันนี้ก็สามารถอ่านได้หมดเลยนะไม่มีปัญหาจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาให้กับเรย์ทุกร่าง โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวตัวของ Rei Summer ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย